พี่เขามีชวนไปร่วมอะไรตรงไหนหรือเปล่าหรือโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไลฟ์สดขายเสื้อวงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
อ๋อ ก็ ทำเสื้อทำด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ก็มีแบบว่าช่วยๆกันช่วยๆกันครับ
อ่า อ่า
อย่างพอเราเห็นเขาไปแล้วแบบเราเห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้บ้างไหม
ร้านนี้ อ๋อก็ถือว่าเราไปเรียนรู้ประสบการณ์ดีกว่าจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าก็เป็นอีก เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจออยู่แล้วครับผม
ขอย้อนกลับไปไลฟ์สดนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าไลฟ์สดขายของเสื้อวงกับพี่กระทิง
อ่าครับ ครับ
เคยขายได้มากสุดกี่บาทเพราะว่าอย่างมิกเฉลิมศรีเขาเข้าไปเปย์เยอะเหมือนกันหลักแสน
เออหลายหลายคนเข้าไปเปย์เรา
อ๋อแต่ผม
เออ
ไม่ทันผมแบบว่าอะไรนะผมมาทำหลังบ้าน
เออ
ใช่แต่ผมไม่ทันพี่มิกเฉลิมศรีต้องถามนะผมก็ต้องถามเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน
แต่ว่า feedback ก็คือ
แต่รู้ว่าเยอะ
เยอะใช่ไหม
เออ
ใช่แต่ผมต้องไปถามแล้ว
feedback เขาเรียกว่าเข้าไป support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
เราได้ตาม feedback ตามหลังจากนี้ไหม
ตามมาได้ตามครับก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าทุกคนมาแบบมา support ตรงนี้ครับผม
เออ
เขาเป็นแม่ด้อมแบบตัวหลักๆเลยไหม
เออพี่มิกเฉลิมศรีเขาเป็นหลักเลย
เออ
เรียกว่าน่าจะ ไม่รู้ต้องให้พี่ทิงมาพูดนะผมว่า ผมก็ไม่แน่ใจเลย